แนวความคิดหรือปรัชญาของ SCG เรามีอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เชื่อมั่นในคุณค่าของคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนหรือคนทุกคนเนี่ยย่อมมีความสามารถ เพียงแต่ว่าเราจะหยิบนะครับความสามารถเขาเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์และเหมาะสมกับเราได้อย่างไร ผมชื่อชลัดวงศ์สงวนนะครับ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท SCG Skill Development นะครับ ในธุรกิจ Cement and Building Material หรือ ซี บี เอ็ม ของ SCG ครับ คือคือต้องเรียนว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เรานะฮะ ตัดสินใจนะครับในนามของบริษัท SCG Skill Development เนี่ยที่จะ implement หรือปฏิบัติตามมาตรา สามสิบสาม ในการที่จะว่าจ้างนะครับผู้พิการเข้ามานะครับ เราจึงมีการปรึกษาแล้วก็มีการวางแผนงานเหมือนกันว่างานที่เราจะให้น้องๆเนี่ยทำเนี่ยจะเป็นงานประเภทไหน เราจะต้องเตรียมความพร้อมทั้งตัวเราเอง ในฝั่งของน้องเองเนี่ยเราก็จะต้องประสานงานกับหน่วยงานที่ดูแลและรับผิดชอบ เพราะว่าเราจะต้องบอกเงื่อนไขหรือลักษณะของงานที่เราต้องการให้น้องๆเข้ามาทำก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยเขาเรียกว่าในการเตรียมความพร้อมอะแล้วมันก็จะขจัดปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราคาดการณ์ล่วงหน้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันธีรพร เตียเจริญชัยโชติ พิงค์ค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ ดิฉันเนี่ยทราบข่าวมาจากล่ามภาษามือค่ะ ช่วยดิฉันนะคะ มาสัมภาษณ์ที่นี่อะค่ะ ดิฉันเนี่ยก็ทำงานที่นี่นะคะ มาประมาณเจ็ดเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ดิฉันคิดว่าอุปสรรคในการทำงานไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าคนหูหนวกกับคนหูดีเนี่ยสามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วก็ ในการทำงานเนี่ยอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยแทบไม่มีเลยค่ะ ก็ทุกวันนี้นะคะในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยดิฉันใช้วิธีการในการเขียนสื่อสารแชทไลน์สื่อสารค่ะ แล้วก็ส่งอีเมลในการสื่อสารค่ะ ชีวิตดิฉันนะคะ เปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่ามีเงินเดือน มีตำแหน่ง มีงานที่มีความมั่นคงค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ต่างๆ ตามที่หัวหน้างานเนี่ยได้รับคำสั่ง แล้วก็ได้ทำงานในตำแหน่งที่เหมาะสมกับสิ่งที่ดิฉันเรียนจบมาค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการรายอื่นลองมาพิจารณาในแง่นี้ครับ งานที่ต้องการความละเอียด งานที่มันมี pattern หรือแพลตฟอร์ม เช่นงานเอกสาร งาน rekey ข้อมูลนะครับ พวกนี้น้องๆเขาพอเขาเรียนรู้เขาเข้าใจแล้วนะฮะเขาจะโฟกัส แล้วก็มีสมาธิ น้องๆที่พิการทางหู เรื่องเอกสารสัญญา เรื่องการทำ Data Entry หรือการคีย์ข้อมูล การตรวจสอบความถูกต้องของ Format สัญญาว่าจ้างเรื่องของ เอช อาร์ การบุคคลก็คือ เอช อาร์ Document Process น้องพวกนี้ทำได้ดีทีเดียวครับ ก็อยากจะเชิญชวนครับ